บรรยากาศตอนเช้าเช้าเบิ่งมื้อเจ้าค่ะ ฝนยังตกลิ้นมาเศร้าจักเทียอยู่เด้ เมื่อวานนี่ คุณยายๆที่ทำมันสวนไห้มาเสียหญ้าจนว่าแป้นขอหลอกกลับขึ้นมาหญ้าออกหมดมื้อเจ้า มื้อนี้ฝนตกยังไม่ได้ออกจากบ้านเลย ไม่รู้จะไปไหนกันดีเด้อค่ะเด้อมื้อนี้ เบิ่งค่ะ จื่นเชื้อแฉะจังสิหรือจะนอนอยู่ที่บ้านก็ไม่รู้นะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีดีมื้อเจ้าประเทศไทย กลับไปครั้งนี้ สงสัยจะคิดถึงแบบมากมายเลยแหละ ว่าบ่ายๆนี่ ถ้าฝนหยุดตกนี่ ว่าสิออกไปอ่าหน้าแน่จักหน้อยหนึ่งได้นี่คือสิออกไปไสกับบ่ฮู้หรือจะไปตกไหนก็ไม่รู้บ้านนี่ไปเที่ยวหน้าแดงหน้าดำเมิดมื้อเจ้าข่อยเมียคันข่อยออกไปในเมี่ยงไปหาทองหาเที่ยวข่อยบ่ค่อยมักปานใดแต่ว่าถ้าให้ข่อยได้ออกไป ให้ไปสวนน่ะข่อยมักแม่มื้อเจ้าเออผู้ใดอยากไปเบิ่งข่อยอัน ตึกปูตึกปลามือนี่ โอ้ยเบิ่งว่าจะให้เด็กๆมาฟันต้นไม้ต้นขนุนออกให้นี่ตันมีผู้ใดได้มาอยู่ ฝนตกว่าท่านได้อยากให้เขาออกมาเฮ็ดเวียกให้ปานใดค่ะ เบิ่ง บรรยากาศอันสวยงามของเราวันนี้นะคะ <laughs> คุณยายตากผ้าถูพงถูพื้นไว้ข้างนอกเลยเด้อค่ะเด้อ <laughs> มื้อนี้สงสัยคุณยายสิบ่มาเฮ็ดทำความสะอาดบ้านให้ดอกค่ะเพราะว่าแอนว่าถ้าแอนอยู่ก็ไม่ต้องมาทำทุกวันก็ได้ค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดู ทางจะออกหลังบ้านไปสวนยางของสาวอุดร พ่อเอาดินมาถมมื้อเจ้าเอ้ยเบิ่ง เปิดอุ้ย ยุงกัดอีกต่างหากเบิ่งค่ะเปิดประตูได้ซ้ำนี่มื้อเจ้าว่าข่อยสิออกไปได้บ่นี่ ไปสวนยางข่อยดินี่ ข่อยสิพามื้อเจ้าไปหาเก็บเห็ดปะ ข่อยสิออกได้บ่นี่ซ้ำนี่เว้ยแคบแท้ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ค่ะเอาดินมาถมไว้แบบนี้เลยนะคะ สไตล์ผู้เฒ่าค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ แอนจะพาเพื่อนๆไปหาดู เห็ดนะคะ แอนไม่รู้ว่าเขาจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะแต่พอดีแอนได้ยินว่า เห็ดเกิดค่ะ คนว่าเห็ดเกิดเขาก็จะไปเลาะเบิ่งเห็ดนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีเห็ดหรือเปล่า ก็สิประมาณนี้แหละค่ะ ชีวิตบ้านนอกนะคะเนาะ อุ้ย เพิ่งค่ะเอา คนที่เข้ามากรีดยางให้แอนนี่เขาจกเขาเป็น ตัดหน้ายางเหรอต้นนี้เมื่อเจ้าเออ คนกรีดยางเหรอไหมคะ ไป แอนไม่รู้ว่าเห็ดมันเกิดตรงไหนนะคะแต่ว่าก็สิไปเบิ้งค่ะเพราะว่า พอพอจะเดาๆจำได้อยู่นะคะเห็นอ่า เห็นคนที่เพิ่นกรีดยางน่ะ เพิ่นมา มาถ่ายคลิปค่ะ เพราะมันเป็นเป็นสวนของเจ้าของค่ะนะก็เลยค่อนข้างว่ามันสิ สิจำได้แต่บ่ฮู้ว่ามันสิมีว่าโอ้ย นั่นนะนี่ล่ะเนาะเพิ่นว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้มาอยู่ทุกวันเฮามาเห็นจั่งซี้ มันเหมือนกับว่ามันรกนะคะเพื่อนๆนี่ แต่ว่าคนที่เข้ามากรีดยางน่ะ เขาก็อยู่กันได้นะคะ แต่ว่าเฮานี่ ก็สิบ่ค่อยที่สิโอเคพอเท่าใดเนาะค่ะเนาะ ก็สิหาไปเรื่อยๆก็บ่ฮู้ว่าสิพ้อบ่ค่ะ ข้อยก็บ่ได้สันทัดข้อยก็ย้านแหน่อยู่ไม่ใช่กลัวอะไรนะคะกลัวมันรกน่ะแหมค่ะ แล้วเหมือนกับวานนะ มันเป็นมันเป็นหญ้า หญ้าแบบนั้นนะคะเพื่อนๆแอนน่ะกลัวกลัวหยังเจ้าย้านหยังสาวอุดรแอนกลัวมันมีงูมี <laughs> มีหยังนั่นเออความย้านนะ แบบว่า อย่างอื่นน่ะก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่หรอกแต่แอนน่ะกลัวงูค่ะ กลัวงูกับกลัวตะขาบ กลัวตะขาบมันมา มากัดสาวอุดร <laughs> เฮ้ยหนาคือแบนี่ก็ย้านนั่นย้านนี่อยู่ติอุ๊ยนั่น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  หนาคือแบนี่ก็ย้านนั่นย้านนี่แต่สาวอุดรเจ้านี่ติ หลายๆคนก็สิว่าล่ะก็อยากย้านแน่อยู่ว่าติ ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามเล่าล่ะเนาะค่ะ อุ้ยเพื่อนๆมาแอนจะแพนกล้องให้ดู เบิ่งค่ะ นี่ ขอโทษขออภัยนะคะ คิดว่าแม่นแม่นนา ดอกเห็ดค่ะดูนี่ คิดอุ้ยนี่ค่ะคิดว่าเป็นดอกเห็ด มาได้แท้ดอกกระเจียววะนี่ แต่แท้แท้ดอกอะไรก็ไม่รู้นะคะอุ้ย ก้อนนั้นนั้นแม่มุเจ้า ก้อนขี้ไก่เดียนนะแม่นี่แต่ก้อนนี้ใหญ่บ้างค่ะ เออ โอ้ ก้อนใหญ่ๆหลวงๆทั้งนั้นเลยนะคะ ว่ากันไปนี่แหละค่ะ ชีวิตอันนะ ชีวิตมาอยู่บ้านเพิ่นก็หาอยากหากินจั่งซี้เนาะมุเจ้าเออ ก็ว่ากันไปนั่นล่ะ โอ้ยว่าไง คันสิย่างไปหลายก็นี่ก็ย้านเด้ ทำฟอร์มว่าสิมาหาเห็ด ไม่รู้จะมาหาอะไรได้นะคะ โอ้ยหมู่เจ้าเอ้ย เออ หาหยังเนาะผู้สาวอุดรนี่ติ หลายๆคนก็จะงงนะคะ ว่า แอนมาหาอะไร โอ้ยมันกันน่ะ จังไหนคือจัง โอ้ ต้นยางแอนมาเห็นให้ดูต้นยางแอนมั้งต้นใหญ่มากแล้วได้นี่ โอ้ยฟังนะ เออ ก็สิประมาณนี้ล่ะค่ะ ชีวิตบ้านๆเนาะ ชีวิต บ้านๆโอ้ มาเห็นเห็ดจักดอกเด้ เขาบอกเห็ดทางอื่นเกิดนะคะ แต่เราไม่รู้ว่าเห็ดฝั่งนี้มันเกิดหรือเปล่าก็เลยมาหาจอบๆเบิ้ง บ่เห็นจักดอกเออ เดี๋ยวจะเดินไปฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอีกนะคะว่า เขาสิมีบ่ อืมจะสิ ประมาณนี้แหละค่ะ การเลาะป่าเลาะดงของเราเนาะค่ะเนาะ อุ้ย ดูมาแอนจะเอาให้ดู ดูค่ะ ตกใจกลัววิ่งเกือบว่าไม่นั่นเลยนะคะ ดูค่ะ ไส้เดือนค่ะ ตัวบักแอบเลยเนาะค่ะเนาะ โอ้ยไส้เดือนเยอะมากมายมา ดูค่ะ เพื่อนๆค่ะ ดูค่ะ ยุงนะคะ เห็นไหม โอ้ย ตายหมดแล้ว โอ้ย ยุงค่ะ ไป เราเดินไปต่อ โอ้โห ใส่กางเกงขาสั้นมาด้วยนะนี่ ไป โอ้ ตัวน่ะ ตัวไส้เดือนน่ะ ตัวบักเอฟเลยค่ะ โอ้ เออ มัน โอ้ยดูค่ะ นี่อ่ะแอนเจอแล้วนี่ค่ะ เห็ดปวก แอนจะให้ดู นี่ค่ะ เจอเห็ดนะคะ เจอเห็ดแต่ไม่รู้จะเก็บไหมจะเดินไปอีกสักนิดนึงซิดูค่ะ เพื่อนๆ เดินไปเดินมาฉันเจอเห็ดสองดอกสามดอกนะคะ นี่ค่ะ เอาไหมนี่ เจอเห็ดค่ะ <laughs> ไม่รู้จะมีเพื่อนมันอีกอยู่หรือเปล่านี่ มันยังไม่ขึ้นหรือยังไงก็ไม่รู้นะคะนี่ <laughs> เราเดินเดินมาแบบนี้เราก็จะเจอเห็ดสักนิดนึงละค่ะ เจ้าของป่ามาเองนะคะ มือนี่ ค่ะ ต้นยางแอนใหญ่แล้วเด้อเพื่อนๆ เพิ่งจะกรีดไม่รู้กี่มีดเองนี่ แต่แต่แอนไม่ได้กรีดนะคะ ให้ ให้ญาติกรีดค่ะ ดูนะคะ ต้นยางต้นยางใหญ่ของเฮ้าค่ะ ใหญ่ใหญ่ทั้งสวนเลยนะคะ หลายๆคนก็สิถามแอนว่าต้นยางแอนจักปีแล้วนี่ รู้สึกว่าเกือบจะสิบปีได้แล้วนะคะ นี่ดูแต่ละต้น แต่ว่าเพิ่งกรีดแบบนี้ไหมค่ะ นี่ นี่ อันนี้นี่ให้ญาติกรีดนะคะ เพิ่นเพิ่งกรีดแบบนี้ ถามว่า สาวดอนจะกรีดเป็นบ่บอค่ะ แอนกรีดไม่เป็นนะคะ ก็เลยให้ ให้ญาติกรีดก็เลยมาเลาะเบิ้งค่ะ พ่อ ญาติญาติแถวบ้านนอกเข้ามีเงินใส่นิดๆหน่อยๆเนาะค่ะเนาะ แต่โอ้ย เห็ดปวกกับสองสามดอก ก็สิว่าเก็บดอกนี่ล่ะเพิ่นว่าเห็ดดอกเดียวเนาะ เห็ดดอกเดียวก็เสียน ก็สิไคแน่ก็บ่เห็นจักดอกจั่งซี้เนาะเออ มันก็เห็นบ้านเฮานี่เห็ดปวกก็คือเห็ดอยู่อั่นสวีเดนอยู่มันเคยเกิดหม้องใดมันก็สิเกิดหม้องหั้นเด้เออ นี่เนาะเพิ่นว่าป่าไผป่ามันเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งอีกสวนหนึ่งอยู่ อันนี้นี่ ก็น่ะ ฝั่งนี้นี่ อันปลูกไม่เท่ากันนะคะ ฝั่งนี้นี่ มันยังจะเป็นยางต้นเล็กอยู่นะคะนี่ นี่ยังต้นเขานี่ยังไม่ได้ใหญ่ขนาดพวกต้นนู้นค่ะ แต่ก็ถือว่า ใหญ่ใหญ่นิดนึงพอกรีดได้อยู่เพราะว่าส่วน ฟังมาทางนี้นี่ แอนสิปลูกที่หลังเลยไหมค่ะ เออ ก็สิเป็นประมาณนี้เนาะ ป่ายางของเฮา อุ้ยมีคนเอาวัวเข้ามาเลี้ยงด้วยเพราะว่าเฮาก็บ่ได้ว่าไผอยากเอามาเลี้ยงไผอยากเอามาหยังกะว่ากันไปตามเรื่องตามราวเนาะค่ะ นี่เลยค่ะ บรรยากาศยุงก็เยอะฝนก็ตกนะคะนี่ บ่ได้ไปหยังก็เลยขึ้นมาหาถ่ายคลิปอยู่ไร่อยู่สวนให้พี่น้องเบิ่ง ประมาณนี้เลยค่ะ ชีวิตบ้านๆของสาวอุดรนะคะเนาะ เป็นยังไงป่ายางสาวอุดรแปลนดีบ่ งามดีบ่ พาชมสวนยางนะคะมื้อนี้ พาชมสวนยางของสาวอุดรค่ะ กลับมาฮอดบ้านกะพอใจภูมิใจหลายมื้อเจ้าได้มาย่างเลาะป่าเลาะดงจั่งซี้ เออ ไปเที่ยวหันเที่ยวนี่ข้อยก็เมื่อยถ้าได้มาอยู่กับบรรยากาศจั่งซี้หู้ข้อยมักหลายเพื่อนๆคะก็สิเป็นประมาณนี้นะคะ คลิปนี้พาเพื่อนๆเลาะชมสวนยางกันค่ะ ไปแล้วค่ะเพื่อนๆคะสำหรับคลิปนี้คือเก่าเหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ